เป็นอะไรต่ออะไรไม่รู้จะทำตาม
อืม
เอาอุ้มน้องอุ้มน้องหน่อยดิอุ้มหลานหน่อยเร็ว เอามาเอามา
โอ้ยสาวมอเยอะเลยเปลี่ยนทรงผมทรงผม
สามมอมอนอ
อันนี้ต้องเริ่มทำเตาแรกเลยเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะลูก
เอาไปสองถุงอะไรมา
น้องโบนัสโบนัส
ไปเชียงใหม่
มานะ
โบนัสมาขอบคุณมาขอบคุณอาหน่อยลูก
ขอบคุณนาเลยแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะไปหายาสั่งต่อยาหวยจะได้กลับไม่มืด
พี่เริ่มเมื่อไหร่ไปเชียงใหม่เมื่อไหร่ก็โทรหาพี่นะ
โอ้โหจะได้ไปเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
ยังอ่ะ
ไม่ดีนะมาเจอกันนะไปเจอแล้วจะจำน้องได้ไหม
ไม่ได้นะเนี่ย นี่สวัสดีพี่พิษขอบคุณค่าก่อนเลย
พี่ พี่พิษ
ขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะสวย
พี่ต้องฝึกงานฝึกงานปีสี่ป่ะ
ปีสี่มั้ง
เออ
ไปฝึกที่ไหนอะเชียงใหม่ป่ะ
โอ้ยยังไม่เขามี
เอาเขาจะเอาเกียรตินิยม
อืม
เกียรตินิยมดับโปรด ไม่ใช่อันดับหนึ่ง
เหรอ
ฝึกงานเชียงใหม่เราไปอยู่กับ บ้านเกี่ยวอะไร
ดีมันมันเข้าเพื่อนดีเพื่อนเพื่อน
นี่เอาเนี่ย
เพื่อน โอ้
โบนัส
ถามเรื่องการเรียนก่อนนะเรียน แต่เรียน
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บลูก
อะไรอะไรลูก
เด็ดต้นไม้ลง
เก๋ก็มีแต่เพื่อนผู้ชาย
อ๋อนึกว่าเป็นกลุ่มเด็กแก่
อ๋อ
มันเป็นกลุ่มของข้าเลย
มาเรียนวิศวะเรามีแต่เพื่อนผู้ชาย
เออ เหลือกี่คนแล้วเนี่ยวิศวะเนี่ยเรา